สถานการณ์ตอนนี้เครื่องบินรบของรัสเซียเรียกได้ว่าไม่สามารถขึ้นบินเข้ามาในน่านฟ้าของยูเครน ไม่สามารถขึ้นบินในแนวชายแดนที่จะเป็นภัยคุกคามกับยูเครนได้ เพราะฉะนั้นสถานการณ์เครื่องบินรบของ รัสเซียตอนนี้เรียกได้ว่าไม่สามารถออกปฏิบัติการได้ และรัสเซียก็มีการย้ายเครื่องบินรบของตัวเองนั้นเข้าไปในด้านลึกมากขึ้น เพราะ ถูกโจมตีจากทางฝั่งของยูเครน โดยเฉพาะยูเครนนั้นใช้โดรนกามิกาเซ่นะครับ บุกเข้าไปถึงฐานทัพอากาศของรัสเซียและก็ไปทำลายเครื่องบินของรัสเซียเป็นจำนวนมาก อย่าลืมนะครับว่ารัสเซียนั้นมักจะจอดเครื่องบินในฐานฐานทัพอากาศของตัวเองนั้นไว้ในที่โล่งแจ้ง เพราะนั้นมันก็เลยเป็นการง่ายสำหรับโดรนกามิกาเซ่ที่จะบินเข้าไปทำลายได้ รัสเซียตอนนี้สถานการณ์ในเรื่องการใช้เครื่องบินรบนั้น รัสเซียไม่มีประสิทธิภาพเลย เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในปัจจุบันมันก็เลยกลายเป็นว่ายูเครนนั้นสามารถผลักดันรัสเซียออกจากน่านฟ้าของยูเครนได้ ซึ่งมันเป็นไปได้อย่างไร นับตั้งแต่เริ่มสงครามรัสเซียก็สูญเสียเครื่องบินไปมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ลำ เฉพาะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กองทัพได้ทำลายเครื่องบินรบ เครื่องบินทิ้งระเบิด และก็เครื่องบินลาดตระเวนระยะไกล เอ ห้าสิบ ซึ่งก็เป็นเครื่องบินที่มีความสำคัญ ซึ่งสูญเสียไปจำนวนถึงสองลำวิธีการที่ยูเครนเริ่มผลักดันรัสเซียออกจากน่านฟ้านั้นมันเป็นอย่างไร การที่ยูเครนสามารถ ทำลายไอ้เจ้าเครื่องบิน เอ ห้าสิบ ได้ ซึ่งว่าเป็นเครื่องบินที่มีความสำคัญตกตั้งแต่นับตั้งแต่เริ่มสงครามนั้น รัสเซียถือว่าเป็นความสูญเสียเครื่องบินครั้งยิ่งใหญ่ การสูญเสียเครื่องบินไปมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ลำนั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มันก็เลยกลายเป็นปีแห่งหายนะที่แท้จริงสำหรับการบินของรัสเซียในเดือนมกราคม นอกเหนือจากเครื่องบินโจมตีที่ต้องสูญเสียไปแล้ว รัสเซียยังสูญเสียเครื่องบินป้องกันอากาศยาน เอ ห้าสิบ ที่หายากอีกด้วย ซึ่งฐานบัญชาการทางอากาศ ทู สองสอง เอ็ม ก็ได้รับความเสียหายอย่างมากเช่นกัน สำหรับทางภูมิภาคตอนใต้ ปูตินถือว่าแหลมไครเมียนั้นเป็นฐานทัพหลักสำหรับการทำสงครามในยูเครน และในสนามบินของคาบสมุทรก็จะกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญในระหว่างการโจมตีแต่ปัจจุบันนั้นน่านฟ้าทางตอนใต้นั้นถือว่าเป็นภัยคุกคามอย่างมากต่อการบินของรัสเซีย เพราะว่าในสถานะปัจจุบันนั้นยูเครนได้ใช้ขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส นะครับโจมตีเป้าหมายที่เป็นทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศและก็สนามบินรวมทั้งสาธารณูปโภคต่างๆ เรียกได้ว่าในบริเวณแคว้นไครเมียตอนนี้นะครับเป็นภัยคุกคามต่อทางฝั่งการบินของรัสเซียก็ว่าได้ เพราะนั้น รัสเซียจะมีการ เอาเครื่องบินไปวางไว้ที่ฐานทัพอากาศในไครเมียตอนนี้เป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้าเผื่อมีการเอาเครื่องบินไปจอดมันก็ต้องมีขีปนาวุธจากที่ใดที่หนึ่งกลับมาโจมตีเครื่องบินของรัสเซีย ซึ่งเรียกได้ว่ามันไม่มีความปลอดภัยเลยสำหรับในบริเวณภูมิภาคทางใต้โดรนยูเครนระยะไกลก็ยังเพิ่มระยะการบินขึ้นทุกเดือนเรียกได้ว่าสร้างสถิติใหม่ไม่รู้จบนั่นเอง ดังนั้นตอนนี้นะครับชาวรัสเซียจึง เกิดอาการหวาดกลัวว่าการบินของรัสเซียนั้นแม้จะอยู่ในด้านลึกเข้าไปในดินแดนของตนเองก็ตาม แต่มันก็สามารถกลายเป็นเป้าหมายถูกทำลายได้ ดังนั้นรัสเซียจึงกำลังเสี่ยงและต้องวางเครื่องบินบางส่วนของตนไว้ในบริเวณที่จะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของยูเครนเช่นที่ฐานทัพอากาศโอลันยาซึ่งอยู่ทางแถบขั้วโลกเหนือขึ้นไป ยูเครนยังกล่าวอีกว่าเราประสบความสำเร็จในน่านฟ้าเช่นกันในเดือนเมษายนนับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เริ่มสงครามที่เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินบรรทุกขีปนาวุธตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ถูกยิงตกนับตั้งแต่เริ่มสงครามเครื่องบินลำนี้โจมตียูเครนด้วยขีปนาวุธ เค เอช ยี่สิบสอง และ เค เอช สามสิบสอง โดยที่ไม่ต้องรับโทษแต่เขาก็ต้องตกเป็นเป้าหมายในน่านน้ำของทะเลดำซึ่งยูเครนนั้นก็สามารถทำให้ไอ้เจ้าตู ยี่สิบสอง เอ็ม นี้ร่วงลงสู่พื้นทะเลได้